สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาชมรถ คันใหม่นะครับ
เป็นอาจารย์
ของอเกมนะครับ นี่คือ รถคันสีขาวนะครับ มีชื่อหรือยังครับ
ชื่อจองกึมครับ
จองกึม โอ้ยเนาะคือชื่อมวนแท้
มาจากเรือจองกึม
<laughs> อันนี้คือยี่ห้อเอ่อ วี เอส Vespa นะครับ เป็น Vespa รุ่นเอ่อ เพกิโอนะครับสีขาวนะครับผม
ร้อยห้าสิบซีซี
สวยเลยนะครับ คันนี้เครื่องยนต์กี่ซีซีครับ
ร้อยห้าสิบครับอาจารย์
ร้อยห้าสิบซีซีข้างข้างหลังมี อ่าที่ใส่สัมภาระนะครับ
ใช่ครับอันนี้ต้องต้องต้องเพิ่มเติมแต่งเพิ่มครับอาจารย์
อ๋อ ตัวนี้แต่งเพิ่ม
มันมาจากของเขาใช่ครับอันอันมันมากับรถมันจะมีแค่นี้ครับ
อ๋อตัวนี้กี่บาทครับ
เราก็เปลี่ยนเอา ตัวนี้สองพันห้าครับ
ตัวนี้สองพันห้านะครับ
ถ้ามันเป็นของไทยทำครับไม่ใช่ของแท้ถ้าของแท้ก็แพงครับ
อ๋อเอาเน้นการใช้งานได้เนาะ
ห้าพันกว่าบาท เน้นการใช้งานครับของแท้มัน
อ่าแล้วตรงนี้เป็น อ่าวิ่งได้หนึ่งร้อยสี่สิบชั่วโมงนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงนี้ที่เห็นไฟกระพริบกระพริบเมื่อกี้นี่คืออะไรครับ
อ่าอันนี้คือมันเตือนน้ำมันเฉยๆครับแต่พอเราขี่ก็
ปกติอ๋อ
จะหายใช่ครับ
มีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ สุดยอดไปเลย ไฟเลี้ยว ใช่ไฟเลี้ยวไหมครับนี่
ใช่ครับอันนี้ฝั่งนี้ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวข้างบนไฟสูงไฟต่ำ
อันนี้ไฟสูงไฟต่ำ
มีแต่
ครับ
ข้างอันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นโหมดที่ที่ปรับตรงนี้ครับ
เป็นโหมด
มันจะมีปรับใช่ครับปรับ อ่าเหมือนกับว่าเราเดินทางกี่ชั่วอ่ากี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือมันเป็นแค่
อ๋อ ปรับทริปการเดินทางเนาะ
เข็มไมล์ใช่ครับ ก็อันนี้ก็จะมีปรับเวลาได้ด้วยก็จะอยู่ในตรงนี้ครับ
อ๋อเป็น
อันนี้สตาร์ทมือครับ
เป็นปรับได้นะครับ นี่กระจกมองหลังนะครับ สวยงามเลยทีเดียว
อันก็จะเป็นปุ่ม กด
ตัวนี้ ปุ่มอะไรครับ
เบาะครับกดเบาะครับ
อ๋อปุ่มเปิดตัวนี้เราสามารถเก็บของได้
เนี่ยครับอันนี้ ใช่ครับอันนี้เป็นอันเก่าที่มันจะมากับรถ อันนี้เราก็เปลี่ยน
อ๋อนะครับ แล้วข้างในนี่อะไรครับ
อ่าอันนี้เป็นหมวกกันน็อกครับ
อ๋อ เป็นหมวกกันน็อกนะครับ
ใช่ครับหมวกกันน็อก
โอ้ สามารถใส่ของได้เยอะเลยนะครับ
ใช่
เวสป้ารุ่นนี้ ตรงนี้คือที่เติมน้ำมัน
อันนี้เติมน้ำมันครับ
คันนี้เติม
เติมน้ำมันประมาณเจ็ดลิตรครับอาจารย์
เติม เติมอะไรครับ
อ่าเติมเขาแนะนำให้เติมเก้าห้าครับ
เติมเก้าห้านะครับ อ่า
ใช่ครับ
โอเคเลยทีเดียว เครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ
หาแม่ แม่นฮะ
รุ่นน่าจะเป็นรุ่น S หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ
ครับสปรินร้อยห้าสิบครับ
สปรินร้อยห้าสิบ ตรงนี้มันเปิดได้ไหมครับ
อ่าตรงนี้เปิดได้ครับอันนี้ต้อง นี่ครับอันนี้ต้องผลักเข้าไป
อ๋อ ตรงนี้เปิดได้จะเป็นระบบไฟใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับถ้าสมมติว่าแบตมันอ่อนแบตมันหมดเราจะเปิดตรงนี้ครับมันจะต้องมากดตรงนี้
อืม
ครับแล้วเราก็มาเปิด
ครับ
เนี่ยครับแมนนวล
อืม ครับ อ๋อเปิดเปิด
เป็นที่บายของเล็กๆครับไม่มีไม่มี
เมนวลก็ได้ เก็บของเก็บแก้วเล็กๆก็ได้นะครับผม
ใช่ครับ นี่
อ่า ล้อเป็นล้อเดิมไหมครับ
ล้อเดิมครับล้อรุ่นใหม่
ล้อเดิมนี้เป็นล้อแม็กซิสนะครับผม
ครับ
ขนาด สิบสอง นิ้ว เจ็ดสิบ สิบสอง นะครับ เป็นล้อแม็ก น่าจะเป็นแบบไม่มียางใน
อ๋อ
น่าจะเป็นแบบไม่มียางในนะครับ
นี่นะครับ
เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ขับเคลื่อน เป็นระบบ automatic
ครับ
เกียร์ automatic นะครับ
ใช่ครับ
ดิสเบรก ดิสเบรกหน้า ดิสเบรกหน้านะครับ ใช่ไหม ใช่ ดิสเบรกหน้า แล้วก็ข้างหลังนี้น่าจะเป็นดรัมเบรกนะครับ โอ้ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ Vespa Sprint เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ พอจะบอกราคาได้ไหมครับ
อ่าถ้าสดใช่ไหมครับถ้าสดหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันครับแต่ว่า
ถ้าสด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าเงินสด
ใช่ครับ
มีของแถมอะไรบ้างครับ
มันจะมีแล้วแต่สีอ่ามันมีมันมีหมวกกันน็อกมี พวกพรบอะไรอย่างเงี้ยเขาให้มาแต่ไม่น่าจะเยอะครับอาจารย์มีมีเท่านี้ครับมันแล้วแต่สี
อ่า ครับ ครับ ถ้าถ้า แล้วแต่สีก็
ครับถ้าสีด้านสีดำด้านกับสีเทาด้านมันจะเพิ่มขึ้นมาอีกพันหนึ่งครับ
อ๋อครับ
ครับถ้าไฟกลมถ้าเป็นรุ่นไฟกลมมันก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันครับหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันครับ
อืม แพงขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่อันนี้ก็จะมีส่วนลดห้าพันบาท
ครับ
ครับแต่ไม่
แล้วแล้ว แล้วถ้าเป็นแบบผ่อนล่ะครับ ต้องดาวน์เท่าไหร่อะไรยังไง
อ่าแบบผ่อนก็จะมี ถ้ามันก็แล้วแต่ว่าจะเราจะผ่อนกี่ปีอะครับอาจารย์แต่ถ้าดาวน์เริ่มต้นที่ตอนนั้นเคยไปถามว่าถ้าดาวสามหมื่นนะครับ
ครับ ครับ
ถึงหกหมื่นเขาก็จะ อ่าถ้าถ้าผ่อนถูกสุดก็ สองพันห้าร้อยบาทดาวน์ห้าปีครับอาจารย์
อืม ครับ
ดอกเบี้ยก็จะอยู่เพิ่มจากราคาที่สามแสนสามหมื่นเก้าพันเพิ่มมาอีกประมาณสองหมื่นเก้าครับเกือบสามหมื่น
ครับ ผ่อนเดือนละเท่าไหร่
ผ่อนเดือนละสองพันห้าครับอาจารย์
ผ่อนเดือนละสองพันห้าเนาะ
ครับ
ก็พูดถึงก็ดีเพราะว่าเรา ขี่แต่รถใหญ่บางทีก็ค่าน้ำมันก็แพงเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับอันนี้คือเป็นห่วงเรื่องค่าน้ำมันครับอาจารย์
อ๋อครับผม
แล้วก็การไปการมาที่แบบบางทีไม่ได้ต้องขนของขนอะไร
ครับผม ทุกวันนี้ค่าน้ำมันรถใหญ่ก็แพงนะครับ
ครับ
อืม ถ้าเราใช้อย่างนี้ก็เอาเงินค่าน้ำมันมาผ่อนตัวนี้ได้เนาะ
ได้ครับอาจารย์
บางทีรถใหญ่ก็ไม่มีที่จอด
ใช่
หาที่จอดลำบากนะครับผม โอเคมากครับ
คือ
ขอบคุณอาจารย์เกมนะครับ
ครับผม
วันนี้ที่ให้เรามารีวิวรถใหม่
ครับ
ป้ายแดงเลยนะครับ
ใบแดงยังไม่ได้ครับเพิ่งออกได้สองวันครับ
เพิ่งออกได้สองวันนะครับ ยังไม่ได้ป้ายแดงนะครับ
ครับ
แหมสุดยอดจริงๆเลยนะครับผม โอเคครับ ยินดีด้วยนะครับ ให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับ
ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
ร่ำรวยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ